ประโยชน์ของลมมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งค่ะทำให้ เย็นสบายตัวเวลาเกิดลมพัดนะคะ การหมุนของกังหัน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เวลาออกกำลังกายเหงื่อแห้งเร็ว เวลาตากผ้าผ้าแห้งเร็วขึ้น เกิดการถ่ายเทของอากาศทั้งสองบริเวณนะคะ เมื่อมีประโยชน์ของลมแล้วนะคะ ก็มีโทษของลมเช่นกันค่ะ อย่างเช่น การเกิดพายุนะคะ พายุก็คือเกิดจาก ความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิทั้งสองที่นะคะ แล้วเคลื่อนที่ เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศแบบรวดเร็วนะคะ ก็ทำให้เกิดพายุขึ้นนั่นเองค่ะ และแหล่งลมนะคะ ก็ทำให้บ้านเรือนเสียหาย การเกษตรก็เสียหายค่ะ นอกจากนี้นะคะ อากาศก็อาจจะเกิดการปนเปื้อนได้นะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายนะคะ ตัวอย่าง สาเหตุของการปนเปื้อนนะคะ ก็อย่างเช่น แก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้จากโรงงานนะคะ แล้วทำให้เกิดฝุ่นละอองหรือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ควันพิษจากการเผาไหม้สารเคมีต่างๆนะคะ ฝุ่นจากการเผาป่าหรือไฟไหม้ป่าเป็นต้นนะคะ หรือเกิดจากธรรมชาติอย่างเช่นการปะทุของภูเขาไฟเป็นต้นค่ะ จากภาพก็เป็นมลพิษทางอากาศนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจาก การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของรถยนต์นะคะ หรือจากธรรมชาติภูเขาไฟระเบิดแบบนี้เป็นต้นค่ะ ค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะก็คือ ฝุ่นควันพิษจากการ เผาไหม้หรือไฟไหม้ป่านะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือ ฝีมือมนุษย์ก็ได้ค่ะ และภาพนี้นะคะ มนุษย์สัตว์นะคะ ต้องการอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ อากาศที่ไม่มีฝุ่นละอองหรือว่าสารพิษสารเคมีนะคะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ทบทวนวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ จากภาพเป็นวัฏจักรชีวิตของไก่นะคะ ซึ่งจะก็สมมติเราเริ่มตั้งแต่ตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็มาที่ไข่ เอ็มบริโอ นะคะ ตัวอ่อนฟักจากไข่ แล้วก็ลูกไก่ แล้วก็ไปเป็นตัวเต็มวัยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่า ตั้งแต่ลูกไก่ไปจนถึงตัวเต็มวัยนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือแค่ขนาดของตัวที่เล็กกว่านะคะ แล้วก็ไปเป็นตัวเต็มวัยที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ เราจะพบว่าวัฏจักรชีวิตของกบเขาจะ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะ อย่างเช่น ลูกอ๊อดที่ไม่มีขาก็จะมีขานะคะ หรือไม่ก็ลูกอ๊อดที่จะไปเป็นตัวเต็มวัยนะคะ หางเขาก็จะหด สั้นนะคะ จนหางหายไปในที่สุดค่ะ วัฏจักรชีวิตของยุงนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเช่นกันค่ะ อย่างเช่น ช่วงวัฏจักรที่เป็นลูกน้ำแล้วก็ตัวโม่งนะคะ การตัดวัฏจักรชีวิตช่วงในช่วงหนึ่งของวงจรชีวิตสัตว์ไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเรา จับลูกอ๊อดมาทำอาหารนะคะ ก็จะทำให้ วัฏจักรชีวิตดำเนินไปไม่ครบแบบนะคะ ก็อาจจะทำให้สัตว์เหล่านั้นเกิดการสูญพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ก็ต้องการอาหาร อากาศ แล้วก็น้ำนะคะ เพื่อการดำรงชีวิตนะคะ และมนุษย์ก็อาจจะมีการออกกำลังกายเพื่อรักษาชีวิตให้มีสุขภาพแข็งแรงที่ดียิ่งขึ้นค่ะ